ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล lQA Award โรงเรียนบ้านนาแก ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาแก มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นโรงเรียนเครือข่ายวิทยาศาสตร์พลังสิบ มีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยครูมืออาชีพ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ อัตลักษณ์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีนายพิทยากรสุนทองห้าว เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านนาแก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง บุคลากรมีส่วนร่วมกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายและจุดเน้นสำคัญของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง มากำหนดเป็นมาตรฐานสถานศึกษา ร่วมกับนโยบายกายภาพดีมีคุณภาพสูง หนึ่งจุดสอง สถานศึกษากำหนดเป้าหมาย โรงเรียนได้นำข้อมูล ผลการประเมินตนเอง ตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการดำเนินการประกันคุณภาพภายใน ผลการประเมินมาตรฐาน และรับรองคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ผลการนิเทศ กำกับติดตาม ตรวจสอบของหน่วยงานต้นสังกัด มาเป็นฐานข้อมูลในการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา โดยกำหนดเป้าหมายความสำเร็จและเป้าประสงค์ บรรจุในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ผ่านการวิเคราะห์ บริบท ประเมินจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค ร่วมกับคณะครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา กรรมการที่ปรึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน สังคม อีกทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนค่าเป้าหมายให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ร่วมกับภาคีทุกภาคส่วน องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารเป็นผู้นำขับเคลื่อนคุณภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้มีการสื่อสารสร้างความเข้าใจให้เกิดความตระหนักและเข้าใจในกระบวนการทำงาน มีการประชุมปรึกษาหารือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมชื่นชม เพื่อดำเนินการตามแผนงาน โครงการ มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และบรรลุตามวัตถุประสงค์ เพื่อประโยชน์ต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ สองจุดสอง สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ แผนปฏิบัติการ โดยได้กำหนดปฏิทินในการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ มีบรรจุในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี และพัฒนารูปแบบในการบริหารจัดการด้วยคุณภาพ นาแกโมเดล เพื่อให้สถานศึกษาได้บรรลุความสำเร็จตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ สองจุดสาม สถานศึกษามีการกำหนดติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความก้าวหน้า โดยมีการกำกับนิเทศติดตาม ประเมินผล โดยกำหนดปฏิทินการนิเทศ และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีการรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เช่น ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา กรรมการที่ปรึกษา เวที ผู้นำชุมชน สองจุดสี่ สถานศึกษามีการเผยแพร่รูปแบบ หรือกระบวนการบริหารคุณภาพ โดยมีการเผยแพร่รูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ นาแกโมเดล ผ่านเวทีเสวนาในวงวิชาชีพ จัดทำจดหมายข่าว การประชุมชี้แจง การประชาสัมพันธ์ ผ่านไลน์ เครือข่ายผู้ปกครอง ศิษย์เก่า กลุ่มไลน์ ข่าวสารตำบลผาบิ้ง เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีระบบประกันภายในมีประสิทธิภาพ โดยมีระบบประกันคุณภาพภายในสอดคล้องตามกฎกระทรวงว่าด้วยการประกันคุณภาพภายใน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผน ติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพภายในโรงเรียน และรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สามจุดสอง สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศของระบบประกันภายใน โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศของระบบประกันภายใน เช่น ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้อมูลสถานศึกษาที่เกิดจากการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สามจุดสาม สถานศึกษามีการประเมินตนเอง โรงเรียนมีการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาต่อหน่วยงานต้นสังกัด และมีส่วนได้ส่วนเสีย พร้อมทั้งนำผลการประเมินพัฒนามาปรับปรุงภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีผลการประเมินตามมาตรฐาน สาม ปี โรงเรียนบ้านนาแก มีผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาในระดับดีเยี่ยม สี่จุดสอง สถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมและวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่างกับโรงเรียนในสังกัด คือ การจัดประสบการณ์ตามแนวคิด มอนเตสซอรี นวัตกรรมการจัดกิจกรรมฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียน นวัตกรรมการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรม นวัตกรรมการสอนโครงงานอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา คือ รางวัล lQA Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ห้าจุดหนึ่ง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำทางวิชาการ เป็นวิทยากรด้านการจัดประสบการณ์ตามแนวคิดมอนเตสซอรี วิทยากรการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งระบบ รวมทั้งเป็นคณะทำงานในวงวิชาการ เป็นนักวิชาการทำงานกับคณะครูในการสร้างทีมงานที่มีความเข้มแข็ง ในเชิงวิชาการและการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องตามหลักสูตร และมีคุณภาพมาตรฐาน มีการมอบหมายภาระงานตามความรู้ความสามารถ มอบอำนาจและความรับผิดชอบในการทำงานอย่างอิสระ โดยมุ่งที่ผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นสำคัญ ทำให้เกิดความยอมรับจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งผลต่อความสำเร็จในภาพรวมของโรงเรียน อย่างเช่น การระดมทรัพยากรเพื่อสร้างสนามเด็กเล่นตามรอยพระยุคลบาท ห้าจุดสอง สถานศึกษาใช้กระบวนการ พี แอล ซี โรงเรียนใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ในการพัฒนาการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสาม สถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โรงเรียนมีความเป็นหนึ่งเดียวในการพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเป็นเลิศเพื่อลูกหลานชาวบ้านนาแกทุกคนได้มีโอกาสในการศึกษาที่เท่าเทียมกันกับโรงเรียนอื่น จะเห็นได้จากความร่วมมือในการสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนจากคณะครู ศิษย์เก่า ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน บริษัทห้างร้าน และโรงเรียนร่วมสังกัดสร้างความเข้มแข็งให้กับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา จากผลการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาตามกฎกระทรวงว่าด้วยการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาแกมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาทุกมิติดังนี้ หนึ่ง ด้านผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์และความสามารถในการแข่งขันในเชิงวิชาการ ดนตรี กีฬา ศิลปะ และงานอาชีพ สอง ด้านครูและบุคลากร มีความเป็นมืออาชีพ มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ สาม ด้านผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นที่ยอมรับในวงวิชาการ สี่ ด้านชุมชนและสังคม เกิดความเชื่อมั่นส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนและร่วมสนับสนุนกิจการของสถานศึกษา